สวัสดีค่ะ ห่างหายไปนานมากแล้วนะคะ ไม่ได้ทำคลิปลงให้เพื่อนๆได้รับชมกันเลยอะค่ะ เนื่องจากมีการซ่อมแซมบ้านนิดหน่อยนะคะ การปลูกผักก็เลยลดน้อยลงประกอบกับไม่ได้ทำคลิปเพิ่มเติมด้วยก็เลยไม่ได้อัพให้ลงได้ชมกันนะคะ วันนี้ก็พามาดูชมต้นองุ่นนะคะ ที่ปลูกที่ระเบียงบ้านนะคะ เดิมที่เคยปลูกผักปลูกเมลอนนะคะ ปัจจุบันล่าสุดเปลี่ยนเป็นซุ้มองุ่นแล้วนะคะ รอบๆเนี่ยค่ะกำลังขึ้นเต็มซุ้มแล้วนะคะ ได้กินผลผลิตไปแล้วนะคะ หนึ่งรอบนะคะ อ่า เป็นองุ่นสีม่วงอะค่ะ มีอยู่ประมาณ แปดเก้า พวงอะค่ะ ตอนนี้ก็จะมีกิ่งหนึ่งที่เด็ดชิมที่ต้นที่ต้นเลยนะคะ ไม่ได้ตัดก้านพวงออกอะค่ะ เนี่ยค่ะ ยังห้อยอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวค่อยตัดออกอีกทีนึงนะคะ ชิมระหว่างตอนที่รดน้ำ รดน้ำต้นองุ่นนะคะ ลองเด็ดชิมทีละลูกละลูก พอเริ่มเข้าสีไม่พร้อมกัน ลูกไหนสีเข้มเราก็ได้ชิมก่อน เนี่ยค่ะ ที่ใบแห้งๆที่เห็นนะคะ เนี่ยก็จะได้ถึงเวลาที่จะต้องพุนองุ่นแล้วนะคะ เดี๋ยวสะสมอาหารอีกหน่อยประมาณเดือนหนึ่งหรือสองเดือนนะคะ เราก็จะทำการพุน พุนก็คือตัดแต่งกิ่งองุ่นบังคับให้องุ่นออกผลนะคะ ออกดอกออกผลนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะพามาดูองุ่นนะคะ รุ่นอีกอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่เป็นรุ่นแรกของต้นเลยนะคะ ออกเองค่ะ โดยที่ไม่ต้องพุนกิ่งตัดแต่งกิ่งเลยนะคะ พอเด็ดยอดแล้วเขาก็จะออกช่อออกมาให้เราได้ชมนะคะ ต้นนี้ก็ปลูกประมาณหก หกเดือนนี้นะคะ เนี่ยค่ะ องุ่นนะคะ องุ่นสีเขียว แต่เริ่มเข้าสีแล้วนะคะ ก็จะเริ่มเข้าสีเป็นสีม่วง ม่วง ม่วงออกเข้มๆนิดนึงนะคะ ไม่ใช่องุ่นเขียวอะค่ะ แรกเดิมจะสีเขียวแล้วเขาก็พอแก่แก่เนี่ยเขาจะเริ่มเข้าสีเป็นสีม่วงเข้มนะคะ พันธุ์นี้ก็ยังไม่ได้ชิมเลยค่ะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นแรกของต้นก็เดี๋ยวก็ใกล้จะได้ชิมแล้วค่ะ อีกสักประมาณน่าจะไม่เกินสองอาทิตย์นะคะสำหรับพวงที่เห็นอยู่นะคะ มีหลายพวงอะค่ะ มีประมาณ ห้าหก พวงนะคะ เนี่ยค่ะที่ออกเองนะคะ เนี่ยชี้ให้ดูนะคะ พวงเล็กๆ พวงมีพวงเล็กอยู่พวงหนึ่งนะคะ ที่ว่าลูกจะโตหน่อยกว่าพวงใหญ่นะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่าผลเขาไม่แย่งสารอาหารกัน แล้วก็จำนวนพวง จำนวนผลในพวงเขาจำนวนน้อย แล้วทำให้ผลเขาเนี่ยโตได้ดีกว่าที่ว่าไว้ผลเยอะๆในหนึ่ง ในหนึ่งพวงนะคะ เหมือนเขาก็จะเบียดกันแย่งสารอาหารกัน ผลเขาก็จะเล็กกว่านิดนึงอะค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรอะค่ะ กินได้เหมือนกันผลเล็กผลใหญ่ขอให้หวานก็เป็นใช้ได้นะคะ เนี่ยค่ะจะเนี่ยค่ะแล้วก็จะเหลืออีกพวงหนึ่งนะคะเนี่ยยังไม่เข้าสีค่ะยังเขียวๆอยู่เลยพอดีว่าถ่ายย้อนแสงก็เลยมองเห็นไม่ค่อยชัดก็ออกเป็นสีเขียวทั้งพวงค่ะยังไม่เข้าสีดี เนี่ยค่ะพวงนี้ที่ว่านะคะที่ลูกที่ลูกจะใหญ่กว่าพวงอื่นนะคะเนื่องจากว่าในพวงเขาจำนวนผลเขาน้อยนะคะ จากสีเขียวก็จะกลายเป็นสีม่วงเข้มแบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะจะมีเข้มอยู่ สองสาม ลูกแล้วนะคะก็ใกล้จะได้ชิมแล้วพวงนี้น่าจะประมาณอีกสิบวันนะคะได้ชิม เดี๋ยวก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะคะแล้วก็จะเป็นรุ่นนี้นะคะที่แตกพวงแตกผลแตกช่อดอกออกมาแล้วก็ติดผล ติดผลอีกรอบนึงนะคะอาจจะสุกไม่พร้อมกันนะคะเพราะว่าเขาจะออกตามกิ่งที่ทอดยอดออกมาแบบนี้เลยอะค่ะองุ่นนะคะเป็นพันธุ์ที่ออกลูกง่ายค่ะไม่ต้องไปทำอะไรมาก อันนี้ก็จะเป็นผลองุ่นนะคะที่ปลีแตกออกมานะคะเนื่องจากว่าตอนองุ่นที่เริ่มเข้าสีนะคะรดน้ำมากเกินไปนะคะไม่ได้คุมน้ำให้พอเหมาะนะคะบางผลก็เลยปลีแตกออกมานะคะก็เด็ดทิ้งไปเลยค่ะไม่เป็นไรนะคะก็เพิ่งจะค่อยๆเรียนรู้นะคะก็เดี๋ยวจะนำมาแบ่งปันกันเผื่อเพื่อนๆอยากปลูกองุ่นนะคะ เวลาปลูกองุ่นแล้วเนี่ยเวลาเรามองเห็นผลผลผลิตที่เขาออกผลห้อยลงมาเป็นพวงๆเวลาขึ้นมาเดินเล่นเดินชมนะคะก็รู้สึกมีความสุขอะค่ะมองมาเห็นพวงห้อยๆลงมานะคะก็ฝากเพื่อนฝากเพื่อนๆด้วยนะคะติดตามรับชมกันเหมือนเดิมนะคะทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เป็นกำลังใจให้กันเสมอนะคะสวัสดีค่ะ